ตำแจ่วกะปิ รถส่งน้ำ ตำแจ่วกะปิ แล้วก็ใส่พริกแห้งสักเม็ดหนึ่ง นี่มันจะได้เข้มข้น พริกแห้งก็โคตรเผ็ดเลย มันจะได้กลิ่น นนท์เขาทำงานเก็บผักหอมป้อม แดด <laughs> เก็บผักหอมป้อมกันก่อน แดด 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 อากาศดีไหม สวยไหม นี่ วิวบรรยากาศค่ะ ทุ่งนาทุ่งข้าว เก็บหอมป้อม มา เก็บหอมป้อมพี่น้อง แนน แนน แนนซี่ <laughs> พูดถึงแนนซี่ หมอผู้หญิงก็ชื่อแนนซี่เหมือนกัน หมอผู้หญิงเป็นที่อยู่นะคะ เป็นฝรั่ง คุณแนนซี่ หมอตรวจหัวใจ ตรวจสแกนหัวใจ แล้วก็ให้วิ่งบนเครื่องออกกำลังกายอ่ะ ชื่อแนนซี่ แนนซี่ หอมมากเลย โอเค เอาไปตำแจ่ว แจ่ว แจ่ว แจ่วปลาร้าหรือแจ่วกะปิ เอาแจ่วกะปิดีกว่า ปลาร้าบองก็มี เดี๋ยว ทำแจ่วปลาร้าบองดีกว่า FC นี่ เอาอันนี้ไปใส่แจ่วปลาร้าบองนะ ไม่ต้องใส่ตะไคร้ให้ยากเลย หอม หอม หอมยิ่งกว่าตะไคร้อีก กลิ่นเดียวกันกับตะไคร้เลย FC กลิ่นเดียวกันเลยกับตะไคร้น่ะ นะคะ สามีบอกนาง เอาไปกินสิ เอาไปกินสิ เป็นสมุนไพรนะ ไม่รู้ต้นอะไร มันมีดอกด้วยนะเนี่ย มีไหม ดูก่อนนะ โอ้ยเนาะ รา เรอมอน เรอมอน โอ้ย จะเลอหม่อนเลอแม่นอีหยังดอก ข่อยก็บ่ฮู้นำเจ้าดอก ข่อยฮู้แต่ว่ามันเป็นตะไคร้ใบจ้ะ นี่ตำแจ่วบองค่ะ FC เนี่ย กลิ่นเดียวกัน กลิ่นเดียวกันกับตะไคร้ แต่มันจะหอมเย็นๆ กว่าตะไคร้นะคะ FC เขาบอกว่าเนี่ยเขาใส่ในเครื่องเทศของแคนาดานี่แหละ สามีบอกเอาไปปลูกกิน อ่ะ กินก็กิน ก็เลยจะไปปลูกกินดู หอม หอมเป็นกลิ่นตะไคร้เลย เอาไปใส่ตำแจ่วบองดู มา ลองดู มันจะเป็นแจ่วปลาร้าหรือจะเป็นแจ่วกะปิ ชอบกินแจ่วกะปิมากกว่านาง <laughs> ผักอันนี้นะคะ วิตามินเยอะค่ะ FC ถ้าเป็นนาง นางจะปลูกเอาเม็ดมัน จะเอาไว้เม็ด แต่ถ้าแม่น่ะ เม็ดเริ่มแก่เขาก็เด็ดทิ้งแล้ว นี่อย่าว่าไม่กินนะ กินนะ แต่แม่เขาจะเด็ดเอาเป็นใบค่ะ เหมือนกันค่ะ สลัดเขาก็จะเด็ดใบไปกิน เด็ดใบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เด็ดใบอย่างเงี้ยนะคะ ไปกิน เด็ดใบ เด็ดใบ แล้วก็ไปแช่น้ำก่อน ไปแช่น้ำ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น อย่างนี้ค่ะ นะคะ สลัดเหมือนกัน สลัดก็จะเก็บเป็นใบอย่างเงี้ย นี่ค่ะ กินแต่กับส้มตำนั่นแหละนาง ขายรถค่ะ ขายรถ